วันนี้เปอา Beerusan จะพาเปเป้มากินชาบูชาบูกัน รู้จักชาบูชาบูป่ะเปเป้เป็นไง
อ๋อ พอ ก็เคยได้ยินนะแต่ไม่ค่อยได้ยังไม่ได้กินของจีนนะครับครับ
เคยได้ยินใช่ไหม คนไทยนึกว่าชาบูชาบูคือสุกี้เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าชาบูชาบูคืออะไร
อ่าแล้ว
นี่นะวันนี้
วันนี้พามาที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้จะพามาชาบูชาบูร้านชื่อว่าชาบูโยะเป็นชาบูที่กินแบบไม่อั้นสองชั่วโมงประมาณ สองพัน เยนนะครับอ่าอยู่สถานีนี้เซนกาวะ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าร้านชาบูโยะละพาท่านมาถึงหน้าร้านชาบูโยะมากินชาบูชาบูกันร้านนี้นี่ชาบูชาบูเป็นอย่างนี้ คือคล้ายๆจิ้มจุ่มอ่ะประมาณจิ้มจุ่มลวกๆอ่ะเนี่ยนี่คือชาบูชาบูคอร์สที่นี่ครับจะมีสองอันคือมีเมนูอาหารกลางวัน lunch กับดินเนอร์ตรงนี้ถ้า lunch ตรงนี้เป็นเนื้อหมูอย่างเดียวก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกกับ ภาษีก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อันนี้หมูอย่างเดียวอันนี้หมูกับเนื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ส่วนดินเนอร์ที่เราจะมากินวันนี้ก็จะมีหมูอย่างเดียวกับหมูเนื้อแต่เราจะกินคอร์สนี้คือ สองพันเก้าสิบแปด เยน
คอนนี้หมูเนื้อนี่มันมีอะไรบ้างครับที่น่ากินบ้าง
ก็มี มีหมูกับมีเนื้อแต่ว่าเนื้อไม่ใช่เนื้อญี่ปุ่นนะเป็นเนื้อ
มีแค่เนื้ออย่างเดียวเหรอครับอย่างอื่นไม่มีเหรอ
อย่างอื่นก็มีมีสลัดด้วยแต่เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อนำเข้าจากต่างประเทศถ้าเกิดเนื้อในญี่ปุ่นที่เป็นเนื้อพวกที่เขาขุนด้วยบุอ่าเบียร์อะไรเงี้ยจะแพง จะไม่อยู่ในร้านนี้ ก็จะมีพวกสลัดอย่างเงี้ยสลัดอะไรเงี้ยมี
อ๋อ
อ่า ของหวานของหวานจะเป็นพวกไอติมหรือว่าเป็นพวกขนมญี่ปุ่นมีพวก fruit salad อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันอ่ะไป อันนี้ก็คือร้านชาบูชาบู ก็จะมีเมนูให้เลือก ซึ่งเราก็เลือกแล้วแหละจากเมื่อกี้ ข้างนอกเมื่อกี้ เราจะกินอันนี้กัน นี่อันนี้เมนูนี้คือเป็นเมนูเนื้อเนื้อญี่ปุ่นเดียวอันนี้คือเมนูของ อ่าทั้งเนื้อทั้งหมู
อ่าเราจะสั่งไงอะครับเนี่ย
เวลาสั่งใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็เรียกพนักงานเขาแล้วเราก็ชี้อะไรว่าจะสั่งอันไหน อ่าแล้วก็ น้ำซุปที่นี่ก็จะมีน้ำซุปแบ่งเป็นหนึ่งโถจะแบ่งเป็นสองอัน แล้วก็ให้เราเลือกได้ว่าเราจะเอาน้ำซุปแบบไหนมีน้ำซุปทั้งหมดห้าอย่างให้เลือก
โอ้รู้ได้รู้ได้ไงว่าอะไรเป็นอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยดิครับ
อ่าอย่างอันนี้นะก็จะเป็นน้ำซุปเต้าหู้อ่าไม่ใช่ตัวเขาเรียกอะไรไอ้ นมถั่วเหลืองเขาเรียกอะไรนะ น้ำเต้าหู้ <laughs> เออน้ำเต้าหู้ใช่ไหมแล้วนี้ก็จะเป็นอ่า รสชาติญี่ปุ่นนิดนึงออกเปรี้ยวๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อันนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มอ่าสกินาเบะสกินาเบะดัชิ
สุกี้นาเบะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมุ่งสั่งกินเถอะมั่วๆซั่วๆนั่นแหละ
อ่า
ไม่ต้องเน้น เน้นอะไรมากเน้นความอร่อยเน้นความแปลก
เลือก เลือกได้อย่างเดียวเหรอครับเลือกได้อย่างเดียว
เลือกได้สองอย่าง
อ๋อสองอย่าง
แล้ว มันจะมีสองแบบสองฝั่งเนี้ยให้เราเลือกสองอย่างวันนี้เปเป้อยากกินอะไรดีอะ
อ๋อ ไม่รู้แนะนำหน่อยอันนี้อะไรอันไหนอร่อยสุดครับ
อ่ะ เปเป้เลือกมั่วๆซั่วๆมาเลยอันหนึ่งเดี๋ยว
ไม่รู้ดิ
Beerusan จะเลือกมั่วๆซั่วๆอันหนึ่ง
ขอไอ้ เอาน้ำแดงๆแล้วกันอะไรกันไม่รู้เนี่ย
น้ำแดงๆใช่ไหมอ่ะไปเอาน้ำแดงๆมัน
เหมือนจะน่ากินเลย เออ
ชื่อชิเกะ น้ำแดงๆนะอ่ะบิวซังเอาอ่าอันนี้อันนี้อันนี้คอลลาเจนนี่คอลลาเจน
อ๋อคอลลาเจนโอ้เก่ง
มีผสมอันนี้น่าจะเป็นก้อนคอลลาเจน อ่ะเอาคอลลาเจนแล้วกันอ่ะ
อ๋อ
อ่ะงั้นแปลว่าเอาน้ำแดงๆชิเกะกับคอลลาเจนนะ โอเคอ่ะ
โอเค
อ่ะเรียกงั้นก็ สั่งเลยใช่ไหม
อยากกินแล้วอะสั่งเลย
สั่งเลย อ่ะสั่งเลยแล้วกดปุ่มตรงไหนไม่
วันนี้วันนี้สอนหน่อยดีว่า จะสั่งยังไง
จะสั่งยังไงใช่ไหม
เออ
วิธีง่ายๆภาษาญี่ปุ่นในการเรียกพนักงานเสิร์ฟ ซื้อหมี่มาเส้น ซื้อเส้นหมี่มาหนึ่งเส้น อ่ะเดี๋ยวคอยดูนะออกสำเนียงดัดจริตนิดนึงให้เป็นภาษาญี่ปุ่นすみません
เออ
としてしまいますが大丈夫です。
はいはい
はい、ご名様です。
これです。
真ん中のコースがお隣お願いします。
はいここに
お出汁の種類はいかがなさいますか？お鍋ふたつありますので全部でに種類。
だしははいこれと
はい。
これです。
コラーゲン白湯とチキン。どちらのお鍋にどちらのお出汁を
はい。
どちらのお鍋にどちらのお出汁にします。
あ、両方ですか。じゃあ、向こうは
はい。
これとこれ。
豆乳とゆず塩です。
はい。これとこれ。
豆乳と好き鍋ですね。
はい。
こちらが豆乳と好き鍋で、こちらが
はい。
コラーゲンと
これ、そうですね。
はい、かしこまりました。以上でよろしいですか。はい、ただいまからひゃくにじゅっぷんとなりますので、よろしくお願いいたします。
そうです。はい。お願いします。เห็นไหมแค่นี้เราก็สามารถสั่งอาหารได้ละ
เห็นวิวซังพูดอะไรโคเลโคเลบ่อยจังเลยอะอะไรอะ
โคเระแปลว่าอันนี้อันนี้ถ้าไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรก็คือชี้เมนูแล้วบอกว่าโคเระโคเระชี้ไปแล้วบอกโคเระโคเระอย่างเดียวเลยก็คือเอาอันนี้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 
อ๋อ อ๋อสั่งง่ายๆแค่นี้เองเนาะ
นั่นแหละแล้วก็ได้สิ่งที่เราต้องการไม่ผิดมา อ่ะไประหว่างนี้เราก็ไปตักตักหมูไอ้ตักตักผักรอกัน
กินเบียร์ต้องเพิ่มตังค์ป่ะ
เป็นสลัดบาร์
นี่ผักอะไรกินบ้างครับวันนี้
ผักเหรอก็คล้ายๆซุกี้ของไทยอันนี้อันนี้เราชอบ
อันไหนอร่อยบ้างเนี่ยแนะนำหน่อย
นี่อันนี้เราชอบเป็น เมืองไทยคนไทยเรียกเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง แล้วก็อันนี้ถั่วงอกถั่วงอกไม่ชอบกินแล้วก็อันนี้อันนี้เห็ด เห็ดชิตาเกะ ไปหมูตัวไป อันนี้อันนี้สาหร่ายอันนี้นี่ก็ชอบ อันนี้เป็นคล้ายๆหมูทรงเครื่อง หมูทรงเครื่องเอาไปก่อน
เอาไปเผื่อด้วย
อันนี้ เป็นผัก ผักอะไรกันไม่รู้คล้ายๆผักคะน้าบ้านเราเนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่แต่มันคล้ายๆกัน อันนี้ก็ กาด ทำไมวันนี้มันเหลือน้อยจังเลยเนี่ย เอาไปก่อนแค่นี้ก่อนกิน
ตรงนี้โซนนี้อะไร
อันนี้ก็จะเป็นพวกสลัดต่างๆ ก็จะมีเต้าหู้มีสลัดบาร์มีกระเจี๊ยบมีอันนี้น่าจะเป็นผักโขมลวก เดี๋ยวจะตักผักสลัดอันนู้นอ่ะ อ่าอันนี้อันนี้เหมือนเป็นเส้นอะไรเนี่ยเส้นบะหมี่ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองตักดู เมื่อมาใหม่เราจงลอง ลองมากินดู ตักสลัดมากิน ใส่ข้าวโพดไปเยอะๆ แล้วน้ำสลัดก็จะมี สามอย่างให้เลือกอันนี้คือคล้ายๆมายองเนสอันนี้คือน้ำจิ้มงาและนี่คือน้ำจิ้มแบบญี่ปุ่น แบบงาเนี่ยจะอร่อยมากคือชอบกินแบบงาตักงาไปอ่ะ อ่ะเสร็จละปลาแล้วก็เป็นนั่งที่ของเรา ก่อนนั่งที่แวะกด drink bar สักนิดนึงก่อน อ่ะกด drink bar
มีน้ำอะไรกินบ้างครับตอนนี้
จะมีน้ำ องุ่นมีน้ำอูหลงชาอูหลงมีน้ำชาเขียว นี่ชาเขียวเขียวจริงๆแล้วก็มีน้ำซากุโระ juice ซากุโระ juice เนี่ยอันนี้น้ำทับทิม อ่ะเดี๋ยวมาตักน้ำแข็งกัน ตักน้ำแข็งแล้วก็ กดเอาจะเอาน้ำอะไรอ่ะยูซังจะกินน้ำ อาจจะกินน้ำคารูปิส กดคารูปิสไป แล้วก็ผสมกับแฟนต้าน้ำเขียว อ่ะ เราก็ได้เป็นคารูปิสแฟนต้าน้ำเขียวอันแสนอร่อยเราก็นั่งกินอร่อยไปนิดนึงฮะ อ่ะโชว์ให้ก่อนให้ดูก่อนอันนี้ก็เป็น บาร์ของหวานของหวานก็จะมีพวก fruit salad มีอันนี้ขนมแบบญี่ปุ่น แล้วก็มีสับปะรด แล้วหลังจากนั้นก็ตรงนี้ก็จะมี ไอศครีม ไอศครีมก็จะเป็นไอศครีมแท่งๆรสผลไม้เราไปกินกัน อ่ะเนื้อมาพอดีเลยดูสิเห็นไหม เนื้อมาละ อันนี้ดูเนื้อ
เราดูเนื้อหน่อยครับหน้าตาเป็นยังไงครับเนี่ย
นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูอันนี้จะเป็นเนื้อวัว ก็จะมาอย่างนี้ เนื้อมาให้อย่างนี้อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นเบคอน
โอ้น่ากินจังเลยนะครับ
อันนี้คือเนื้อพวกนี้คือสั่งได้ไม่อั้นกินแล้วกินอีกได้
อ๋อวันนี้ที่เรามากินนี่คือ
ไม่อั้น สองพันหนึ่งร้อย นี่คือไม่อั้นกินเท่าไหร่ก็ได้ภายในสองชั่วโมงยัดเท่าไหร่
โอ้โห คุ้มมาก
ยัดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมากินชาบูชาบูกันตอนนี้ของเครื่องเคียงมาทุกอย่างมาครบแล้วน้ำสีแดงกับน้ำคอลลาเจนเมื่อกี้มาเรียบร้อยละ ก่อนกินชาบูชาบูเราต้องเตรียมน้ำจิ้มก่อน หยิบจานเปล่ามาหนึ่งใบ น้ำจิ้มอันนี้
โอ้น้ำจิ้มมีสี่อัน
น้ำจิ้มมีมีสองอันคืออันนี้ เป็นน้ำจิ้มเขาเรียกว่าปนสึรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง ส่วนอีกอันนึงก็คือน้ำจิ้ม งาหรือเขาเรียกว่าน้ำจิ้มโกมะ อันนี้จะออกมันๆหวานๆปลาแรมปลาแรมนิดนึงอ่ะอันนี้คือน้ำจิ้มงา
อ่าแล้วสองอันที่เหลือคืออะไรครับ
อันนี้เก็บไว้กินกับโซบะเป็นน้ำอ่าน้ำซุปโซบะเย็นแต่วันนี้เราจะไม่มีโซบะ อ่ะอันนี้ก็คือเป็น อ่าหัวไชเท้าซอย คลุกพริกนิดนึงอ่ะแล้วก็เอานี้ปะปะปะลงไปนิดนึง เสริมด้วยผักอีกนิดนึงอ่ะอันนี้ นะอันนี้เราไม่เราไม่ชอบกินเราไม่ชอบใส่เราก็ใส่แค่นี้พออ่ะ ต่อไป การกินชาบูชาบูต่างกับการกินสุกี้ยากิถ้าสุกี้ยากิคือมีอะไรใส่ไปหมดเลย
อ่าแล้วชาบู
แต่ว่าอ่ะผักนะโอเคใส่ได้หมูทรงเครื่องโอเคใส่ได้ไม่เป็นไรแต่ชาบูชาบูคือเนื้อตรงนี้ เนื้อเนี่ยเขาจะต้องลวกประมาณคล้ายๆเนื้อสดบ้านเราคือ หนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นั้นพอ
เดี๋ยวก่อนครับสงสัยมานานแล้วชาบูชาบูแปลว่าอะไรครับ
ว่า ชาบูชาบูมาจากภาษาอังกฤษคือ ชาร์ป ชาร์ป คือเอาไป ชาร์ป ชาร์ป แค่นี้ก็คือของเขาจะประมาณสองรอบ
อ๋อ
ชาร์ป ชาร์ป แล้วขึ้นมากินแต่คนไทยไม่เข้าใจคนไทยชาบูชิคนไทยจับทุกอย่างใส่รวมกันอันนั้นคือสุกี้ยากิไม่ใช่ชาบูชาบูนะครับเอามาดูวิธีการกินชาบู อ่ะสมมติเราจะกินหมูนี้แล้วก็เอาอันนี้ ลงไป หนึ่ง สอง สามอ่ะแค่นี้พอ ให้เนื้อมันยังแดงๆอยู่อย่าให้เนื้อสุกจนเกินไป เสร็จแล้วเราก็เอามาจิ้มตรงนี้เอามาจิ้ม น้ำจิ้ม แล้วก็กิน
อ่ะแล้วเนื้อกินเหมือนกันเหมือนกับหมูไหมครับเนี่ย
เหมือนกัน เนื้อก็เหมือนกัน หนึ่งสองสามให้มันออกแดงๆเลือดๆนิดนึงอย่าให้สุก ถ้าเกิด เราเอาเนื้อทุกอย่างใส่ไปเลยแล้วก็คนๆในนี้เลยแล้วรอจนกว่าจะสุกแล้วหยิบกินเหมือนสุกี้ญี่ปุ่นเขาก็ไม่เรียกสุกี้ยากิด้วยเขาจะเรียกอาหารชนิดนั้นว่านาเบะ นาเบะก็คือสุกี้ยากิบ้านเรา คนไทยจะเข้าใจผิดศัพท์พวกนี้หมดเลย
เนี่ยผมสงสัยมากเลยเนี่ยดูที่เนื้อเลยครับ
ว่า
เขาทำได้ยังไงเนี่ยแบบเนื้อบางมาก
อ่ะเนื้อนี่เขาจะมีเขาจะเอาไปแช่แข็งก่อนแล้วเสร็จแล้วเขาจะสไลด์ให้มันบางๆถ้าชาบูชาบูดีๆเนี่ยจะต้องเป็นชาบูที่แบบบางมาก แล้วชาบูชาบูเนี่ยเขาจะกินแค่ชาแค่เนื้อหมูกับเนื้อวัวเท่านั้น แต่ของเมืองไทยมีปลาหมึกสดด้วยปลาหมึก ปลาหมึกกรอบด้วยแมงกะพรุนอีกอันนั้นไม่ใช่ชาบูชาบูเลยเป็นอาหารไทยที่ใช้ชื่อว่าที่ปลอมชื่อว่าเป็นชาบูชาบู ผักนะสมมติเราจะใส่นี้อ่ะใส่ไปก่อน ใส่ไปเลยได้ แล้วก็หมูทรงเครื่อง หมูทรงเครื่องก็ ตัดตัดไปคล้ายๆลูกชิ้นอ่ะ เขี่ยๆมันลงไป แล้วก็รอมันสุก อ่าอันนี้อันนี้ไม่ต้องต้ม อ่ะ อ่ะได้ละอ่ะ อ่ะ อืมหมดละ อันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งจานชาบูชาบูเราก็กินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผักหมดแล้วก็ไปเติม เนื้อหมดแล้วก็ขอเนื้อใหม่ ท่านสั่งอะไรไม่ถูกก็แค่ชี้ชี้รูปเอาว่าจะเอาอันนี้อันนี้เดี๋ยวเขาก็มาเองไม่พอก็สั่งใหม่ได้สองชั่วโมง อ่ะต่อไปนี้บีหรุซังจะกินอย่างเดียวละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกินบางคนเห็นนี้ อ่ะถ่ายอุปกรณ์นี้สิอ่ะข้างในเห็นไหมมันจะมีมันจะเป็นโถแล้วมันจะมีน้ำอยู่ แล้วจะมี กระบวยกับตะแกรงนี้ คนไทยสุกี้ยากี้คือเอา เอาของที่เราจะกินเนื้อใส่กินใส่ตรงนี้ใช่ไหมใส่นี้แล้วก็ลวกกินใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นอุปกรณ์ตักนี้เวลาเราลวกเนื้อแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็น อะไรเนี่ย เขาเรียกเหมือนเป็นฝาเนื้อหรือเป็นอะไรเนี่ยขึ้นมาเขาใช้อันเนี้ยในการตักในการทำความสะอาดเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดจาน ให้ตักอันนี้ แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ มีมาแล้วก็ตักคือเราอันนี้คือเป็นการอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่าใช้ อย่าใช้มาตักกินเด็ดขาด
ตายแล้วที่ผ่านมาผมเอาไว้ลวกเนื้อตลอดเลยนะเนี่ย
เห็นเหมือนกันเวลาคนไทยกินชาบูชาบูคือเห็น คนญี่ปุ่นก็สงสัยว่าทำไมเขาเอาเครื่องทำความสะอาดมาลวกเนื้อเนี่ยเขารู้สึกขยะแขยงมาก วิธีกินต้องกินให้ถูกอ่ะ
อ่ะอิ่มแล้วครับไปกันเถอะ
อ่ะตอนนี้เราอิ่มแล้วโอ้ยอิ่มมากเลยอ่ะ พุงดีใหญ่ขนาดนี้แล้วว่า ไม่ต้องซูมมาก ป้าก็ไปจ่ายตังค์กันเอาบิลไปจ่าย แล้วช่วงอ่า อันนี้สองคนก็พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเยน เสร็จละ อิ่มละกำลังจะกลับบ้านละ ไว้คลิปหน้าเจอกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าบิวซังจะพาไปไปสั่งไปกินอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหนต่อบ๊ายบาย